สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 ตุลาคมถึง 21 พฤศจิกายนค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายนของคุณนะคะ ใครนะที่มีลัคนาดาวจันทร์ค่ะ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าวนะคะ ดูควบคู่ได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีพิจิกที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ก็ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ คลิปรายราศีจะเหลือเดือนละครั้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะ มีคลิปอะไรใหม่ๆเพิ่มมาเดี๋ยวก็ลองไปลุ้นกันนะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ของเรากันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ครึ่งแรกจะเป็นความรักครึ่งหลังจะเป็นการงานการเงินให้นะคะ มาดูกันค่ะราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงจ๊ะ ไพ่ที่บินออกมาเลยนะทุกคน ควีนถือดาบ ควีนถือดาบ ควีนถือดาบเป็นไพ่ของคนที่โฟกัส อยู่กับตัวเองสำหรับนี้โฟกัสอยู่กับตัวเองคุณฆ่าคนไปกี่คนแล้วเนี่ย มีแขวนคออยู่ข้างนอกประมาณ3คนนะที่ตายไปเพราะคุณนะ ตายไปเพราะการที่คุณไม่สนใจตายไปเพราะการที่ ไม่ได้ใส่ใจ อะไรอีกต่อไปแล้วแล้วก็โฟกัสเกี่ยวกับความสุขของตัวเองโฟกัสเกี่ยวกับอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาเพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยู่ตรงนั้นไปก็ไม่ช่วยอะไร มันอาจจะเป็นการกลายร่างมาจากควีนอื่นก็ได้นะคะแต่คุณมีความรู้สึกให้ระวังเรื่องอารมณ์เพราะว่ามันจะมีภาวะอารมณ์สวิงอารมณ์หงุดหงิด มากหน่อยในช่วงนี้นะคะขอไพ่หน่อยนะคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก เรื่องราวในอดีตมันเป็นยังไง มีไพ่2เหรียญ5ถ้วยโอ้โหเสียใจซ้ำๆเนาะ ไพ่9ถ้วยไพ่เด็กถือไม้เท้า หน้าไพ่เหมือนในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณเองมีเรื่องผิดหวังเสียใจซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะมีคนเวียนแวะเข้ามาในชีวิตคุณหลายต่อหลายคนนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่มีใครที่จะสามารถตอบโจทย์คุณได้จริงๆสักทีอ่ะ เพราะว่าความหลังครั้งเก่าอ่ะคุณไม่สามารถเอาชนะมันได้หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ ยังมีความรู้สึกว่ากลัวความเสียใจก็ได้นะก็เลยเลือกที่จะมีช้อยส์มีทางเลือกมีเรื่องอะไรอื่นๆ เข้ามาเป็นตัวโฟกัสแต่พี่มองว่าคุณค่อนข้างที่จะถึงแม้คุณจะเสียใจ มากน้อยแค่ไหนอารมณ์สวิงมากน้อยแค่ไหนคุณทำงานไม่หยุดเลย มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะสถานการณ์ปัจจุบันคุณเป็นยังไงอะพิจิกลัคนาพิจิก พี่เชื่อว่าคุณน่าจะยังผิดหวังเสียใจกับเขาอยู่ ยังมีเรื่องราวเฮิร์ตเดือนที่แล้วร้องไห้บ่อยไหม ที่ผ่านมาร้องไห้เยอะไหมคะ เด็กถือดาบ แล้วก็ไพ่10ถ้วย โอเค สถานการณ์ปัจจุบันคุณค่อนข้างดีนะ แล้วก็โฟกัสแต่เรื่องความสุข โฟกัสในการหาอะไรใหม่ๆ ที่มีความรู้สึกว่า ไม่เป็นไรหรอก ลองก็ได้ กล้าได้กล้าเสียมากขึ้นนะคะ ถ้ามันจะทำให้คุณสุดท้ายแล้วคุณจะได้เป็นภาพเนี้ย ครอบครัวสุขสันต์เนี่ยนะ คุณก็ทำ พี่มองว่าเป็นแบบนั้น นะคะ คุณก็ทำอ่ะ คุณอยากได้ความรัก คุณอยากได้ความรู้สึกที่ดี คุณเริ่มปิดกั้นอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมีความรู้สึกว่า มันไม่เป็นผลดีกับคุณสักเท่าไหร่ นะ บางท่านยังมี บางท่านบล็อกกันจริงๆ บางท่านแค่ไม่คุยนะคะ ขอไพ่คุณหน่อย คุณรู้สึกยังไงกับเขา พิจิก ลัคนาพิจิก ควีนดาบอาจจะเป็นไพ่ตัดก็ได้นะ 6ดาบค่ะ move on การ move on นี่เป็นไปได้ยากมากเลยนะ คุณดูดิ มีตัวมาดึงไว้เต็มเลย <laughs> ไพ่6ดาบนะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญนะ ไพ่5ถ้วยชัดเจน ยังมีเรื่องราวเสียอกเสียใจ มีไพ่1ไม้เท้า โอเค 10ไม้เท้า และไพ่ชาริออตนะ โอเค คู่กรณีอาจจะเป็นราศีกรกฎลัคนากรกฎหรือคนที่มีสถานะต่างกับคุณมากๆก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน ถิ่นที่อยู่อาศัย ถิ่นที่พำนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนที่ศีลไม่เสมอกับคุณก็ได้นะ ขอไพ่ให้หน่อยค่ะ แล้วเขารู้สึกไงกับคุณ พิจิกลัคนาพิจิก ไนท์ถือถ้วย มีไพ่7ดาบ มีไพ่2เหรียญ มีไพ่1ดาบนะ แล้วก็มีไพ่แห่งแมน โอเค ย้ายมาได้3ถ้วย โอเค มาสำหรับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ถ้าคุณคือผู้ที่ถูกกระทำเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าการที่คุณจะ move on หรือหันหลังเดินจากมา เพื่อเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันมีภาวะฉุดรั้งเยอะแยะไปหมดเลยนะ อย่าไป อย่าไป ซึ่งจริงๆอ่ะ บางทีตัวคนที่ เขาจะมาดึงคุณน่ะ มันอาจจะไม่ใช่ตัวเขา แต่มันอาจจะเป็นกิเลส หรือมารผจญอะไรก็ได้ที่แล้วแต่คุณจะเรียกดูจากสภาพหน้าไพ่นะคะ แต่ว่ามันฉุดคุณดูสิ่งที่มาฉุดรั้งสิ มันไม่ใช่สิ่งที่สวยงามนะ คุณกำลังจะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า จะกำลังจะไปสู่อะไรที่มัน สว่างกว่า เขาก็มาดึงไว้ พิจิกคุณพยายามที่จะ move on ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไปเริ่มต้นใหม่ ถึงแม้ว่า มันยาก หน้าไพ่คุณรู้เลยว่ามันยาก แต่คุณก็ไม่สามารถอยู่ในจุดที่ผิดหวังเสียใจแบบนี้ได้แล้วอ่ะ คุณไม่สามารถเป็นเจ้าสาวที่จะใส่ชุดสีดำแบบนี้ต่อไปได้แล้วนะคะ มีคนอยากเริ่มต้นใหม่แล้วค่ะ พยายามอย่างเต็มที่ในการเริ่มต้นใหม่ นะคะ บางท่านโฟกัสไปที่เรื่องงานเลย เอาความเสียใจไปทุ่มให้เรื่องงาน เอาแรงที่จะต้องร้องไห้ไปทำงานนะคะ เพื่อที่จะได้มีสิ่งที่ดีกว่ามากขึ้น คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยหนักกับความสัมพันธ์นี้มาเป็นเวลานานแล้ว คุณเหนื่อยมากแล้วค่ะ และอีกอย่างหนึ่งคุณมีความรู้สึกว่าต่อให้คุณจะสู้ มากน้อยแค่ไหนเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยอุปสรรคมันเยอะนะคะ แต่ถามว่าคุณยังอยากสู้อยู่ไหม พี่ว่าคุณก็ยังอยากสู้อยู่นะ พอมันขึ้นไพ่ Chariot มา ส่วนสู้แล้วเนี่ย สู้เพื่อที่แค่จะชนะหรือสู้เพื่อให้ได้มา อันนั้นอยู่ที่คุณ หน้าไพ่คุณถ้าคุณคือผู้ที่กระทำเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีความรู้สึกคุณก็จำเป็นจะต้องเดินจากมาอยู่ดีนั่นแหละ เพราะว่า คุณอยู่ตรงนั้นนะ พลังงานเนี่ย คุณพยายามรักเขาแล้วนะ คุณพยายามรักเขาแล้ว แต่คนคนนี้อมทุกข์มากเกินไป รู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วเป็นพลังงานที่มันไม่สุนทรีอ่ะ มันมีความสุขอยู่ตรงนั้นจริง แต่มันก็ดันมีความทุกข์อยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วคุณไม่อยากได้แบบนั้นน่ะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีภาวะความเป็นคนดื้อเกินไป มีความต่างกับคุณมากเกินไป จนบางครั้งเนี่ยในโลกของความเป็นจริงมันพัฒนาไม่ได้หรอก กับคนที่มันต่างกับเราจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ คุณก็เลยเป็นไพ่ของคนที่ยังไงซักก็ต้องเลือกที่จะเดินออกมา เพราะรู้ว่าไม่วันใดวันหนึ่งมันก็ต้องห่างกันอยู่ดี คุณจำฝังใจ หน้าไพ่เขาเนี่ย ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำนะ ถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำ เขาคือคนที่ยังอยากที่จะเข้าหาคุณอยู่ ได้ไนท์ถือถ้วย เป็นสิ่งแวดล้อมคุณก็ได้ค่ะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก็ได้ แต่คนคนนี้เหมือน เขามองว่าคุณมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเขาอยู่นะ มีไพ่เจ็ดดาบเกิดขึ้น มีเรื่องราวโกหก มีเรื่องราวที่คุณยังบอกเขาไม่หมด แล้วก็มีเรื่องราวที่ความสัมพันธ์บางครั้งไม่คุณก็เขา เป็นคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้ว หรือว่าติดคอมมิชเมนต์กับใครนั่นเองนะ แต่ว่าเขายังมองอยู่นะ บางท่านยังคงต้องทำงานด้วยกันอยู่ บางท่านยังวนๆเวียนๆในชีวิตกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของตัวเขาต้องทำงานกับคุณ คุณต้องทำงานกับเขา หรือ ทำงานดีลกับคนรอบๆตัวเขา มีบางอย่างที่เขาอยากจะถามความจริงจากคุณด้วยนะ คนคนนี้ เพราะว่าเขามีเรื่องข้องใจในเรื่องราวที่คุณปิดบังเขาอยู่ เขามีความรู้สึกแบบนั้น พอมันขึ้นไพ่แฮงแมนขึ้นมาด้วย แล้วไพ่สามถ้วยเขายังสนใจในชีวิตคุณอยู่นะ ในฐานะเพื่อนพี่น้องก็ได้นะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่เหมือนใครที่เขาเจอมาด้วยแหละ เพราะมันขึ้นไพ่แฮงแมนมาแบบนี้ นะคะ และในส่วนของตัวเขาถ้าเขาคือผู้ที่กระทำ เขา เขารู้สึกเลยตลอดว่าคุณชอบเขา คุณเข้าหาเขามาโดยตลอด แต่ว่ามันมีบางอย่างที่มีความรู้สึกว่ามันพัฒนาต่อกันไม่ได้ เพราะด้วยความที่คุณกับเขาแตกต่างกันมากเกินไป อันนี้คิดเหมือนกันเลยเนาะ พิจิกกับเขาเนี่ย แตกต่างกันมากเกินไป ถือกันไว้ในชีวิตได้เป็นความ excite เป็นคนที่หาที่ไหนไม่ได้อย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้พร้อมที่จะเหมาะสมกับการเป็นคนในครอบครัวนัก แต่อาจจะเหมาะกับการเป็นเพื่อนมากกว่า ณ เวลานี้ถ้ามีปัญหาการดึงกันกลับมาเป็นเพื่อนให้ได้ขอน่าจะดีที่สุดนะคะ ไหนมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาหน่อยพิจิก ขอไพ่ให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ มีไพ่ The Fool มีไพ่9เหรียญนะ ไพ่10ถ้วย ไพ่2ถ้วยโหชัดเจนมาก ความสัมพันธ์นี้จะมีคนเดินทางมาหานะ ปัญหาใดๆที่มันเคยมีปัญหาอยู่เนี่ย พี่บอกแล้วว่าเขาจะมาเอาความจริงจากคุณนะเนี่ย ได้ไพ่1ดาบขึ้นมา หรือถ้าเรื่องราวสลับกันก็ได้ แต่ว่ามันเป็นไพ่ของคนที่พร้อมที่จะพัฒนา เพราะว่า มันคู่กันน่ะ มันต้องกลับมาเจอกันน่ะ ไม่รู้ว่าเป็นไพ่ของใคร แต่ว่าขอให้เป็นไพ่ของคุณแล้วกันนะคะ มีโอกาสได้กลับมาเจอกัน เดินทางมาเจอกัน ปรับความเข้าใจ และอาจจะมีการหักล้างในเรื่องราวแย่ๆนะคะ จนได้กลับมาเป็นคนของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บางท่านไปสงบศึกกับคนที่ไม่ใช่คู่ตัวเอง แต่ในบางท่านเนี่ยคือให้รู้ไว้เลยว่าโสดที่โสดอยู่ทุกวันนี้โสดมาเพื่อที่จะรักเธอเนี่ยแหละ อ่ะ โสดเพื่อรอกันเนี่ยนะ เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนคะ ไหนดูซิ มีไพ่เด็กถือถ้วย อยากมีการง้อ อยากมีการขอคืนดี อยากแสดงออกถึงความรักความสัมพันธ์นะคะ อยากให้มีการเริ่มต้นกันใหม่นะคะ มีการขออภัย มีการขอโทษด้วยนะ นะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดี แล้วก็มีการแสดงออกถึงความรักกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณบ้างไหมคะ ไหนดูซิ อ่ะ ไหนดูซิ มีไพ่6ถ้วยค่ะ มีไพ่4ถ้วยนะคะ เอาความเจ้าชู้เป็นเรื่องราวของอดีตไปแล้วค่ะ เขาคิดได้ละนะคะ ที่เขาต้องคุยเนี่ยด้วยเรื่องของงานนะ ส่วนใหญ่จะเป็นด้วยเรื่องของงานแล้วก็คุยกับเพื่อนเขาค่ะ แต่ว่าเรื่องราวเก่าๆ ถ้าคุณเคยดีลอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างเจ้าชู้เนาะ ในอดีตอะไรเงี้ย มันเป็นไพ่ของเรื่องราวก็คืออดีตอะค่ะ เป็นอดีตไปละ ปัจจุบันไม่ได้สนใจอะไรแล้ว มีเกณฑ์จะได้คอมเมนต์หรือว่าปรับความเข้าใจกันไหม กลัวพิจิกจะเป็นควีนถือดาบ <laughs> ตัดออกตัดออกเงี้ยนะคะ มีไพ่5ไม้เท้าน่ามันต้องได้ทะเลาะกันนะคะ 5ไม้เท้าไพ่4เหรียญ มีคนอาจจะไม่ยอมคุยนะ Tower นะคะ ไพ่9ดาบ มีคนไม่ยอมคุย บางท่านอาจจะยอมคุย บางท่านอาจจะไม่ยอมคุย บางท่านยังบล็อกอยู่เลย นะคะ แต่ว่ามันก็หลอนด้วยกันทั้งคู่ ในช่วงระยะเวลาอันใกล้อาจจะยังไม่มีเกณฑ์ได้ แต่ว่า บอกให้รู้ไว้เลยว่าจากหน้าไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ยังไงคุณก็หนีกันไม่พ้นหรอก นะ ความสัมพันธ์นี้ต่อให้ช้าให้เร็วอย่างไรนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหม ไม่รู้เลยว่าเป็นหน้าไพ่ใคร The World ไพ่เจด ไพ่แปดดาบ ไพ่ Justice หน้าไพ่นะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ย อยากให้จบเรื่องเก่าแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะ เริ่มต้นกันใหม่เป็นความสัมพันธ์ที่เท่าเทียม การตัดสินใจที่จะปล่อยอีกคนนึงไว้ในพื้นที่อีกที่นึงอ่ะ มันเป็นการที่ทำให้โลกอีกใบนึงมันมีปัญหามากเลยอ่ะ สำหรับเขานะ เขามีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ เขายังอยากได้สิ่งดีๆจากคุณ การที่คุณตัดสินใจในการจบความสัมพันธ์เนี่ย มันทำให้อีกคนนึงเหมือนตายทั้งเป็นเนาะ เนี่ยเหมือนโดนทอดทิ้งนะคะ ไหนดูซิแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ มีคนยังเสียใจอยู่จริงๆ ก็เลย ไม่ให้โอกาส ทั้งที่ รอคอย <laughs> ถามว่ารอไหมก็รอแหละ ไม่ใช่ว่าไม่รอนะคะ ไม่รอ รักมาตลอดอะนะ แต่อาจจะไม่อยากเสียใจซ้ำไง เพราะว่ารักมาตลอดเลยไม่อยากเสียใจซ้ำนะคะ มันก็เลยเป็นไพ่ของคนที่ ไม่คิดว่ามันจะรักกันจริงๆอะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นที่คนคนนี้เนี่ยเลือกที่จะไม่ทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้เช่นเนี่ย ต่อหน้าคนอื่นน่ะ ควีนถือดาบอาจจะเป็นคนที่แข็งกร้าวเพื่อปกป้องตัวเอง แต่จริงๆคุณมีมุมน่ารักน่ารักอยู่ตรงเนี้ย คุณมีมุมอ่อนหวาน คุณมีมุมที่ คนอื่นไม่เห็นอยู่ตรงเนี้ย แต่ที่คนอื่นเห็นนะมันคือมุมที่คุณอาจจะเป็นคนที่ปกป้องตัวเองทำร้ายคนอื่นหรือแม้แต่อารมณ์ฉุนเฉียว พูดตรง พูดแรง แต่จริงๆแล้วที่คุณทำลงไปมันก็เพื่อเป็นการปกป้องตัวเองจริงคุณก็มีมุมน่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้เหมือนกัน พี่เมย์มองว่าปกป้องได้นะ แต่เอาแต่พอดี เพราะจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้เนี่ย ถ้ามันมีการ ยกโทษให้กันได้ ในบางความสัมพันธ์เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะได้พบคู่แท้ได้พบคนที่ดีได้เช่นกัน นะคะ เสียใจได้แต่ว่า ให้แต่พอดีแล้วกัน แอบดูดีกว่า ถ้าคุณไปมีคนใหม่จะเป็นยังไง 7เหรียญ 5เหรียญ Judgment 1เหรียญ หน้าไพ่ไม่อำนวยให้คุณไปมีคนใหม่อะ หน้าไพ่เหมือนจะให้โอกาสให้คุณได้ จัดการกับปัญหาความสัมพันธ์ที่มันเคยอกหักนะ ยังไงก็ต้องเป็นคนนี้แหละสำหรับคนที่ได้หน้าไพ่นี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคือใครในชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ จักรวาลจะให้โอกาสคุณอีกครั้งนึงค่ะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะโอเคจบไปแล้วสำหรับดวงความรักนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่การงานการเงินนะจ๊ะ สำหรับการงานการเงินในเดือนพฤศจิกายนของคุณชาวราศีพิจิกพี่มองเห็นความวิตกกังวลจากอะไรก็ตามที่คุณเคยทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จมันจะมีโอกาสใหม่เข้ามาแต่คุณภาวะพะวงในการที่จะรับมันไว้ นะคะ ไพ่อยากจะบอกว่ามันไม่เหมือนเดิมหรอกเพราะว่าตัวคุณโตขึ้นละ ดั้งเดิมคุณอาจจะไม่มีประสบการณ์ มองเขาเรียกว่าไงณอายุช่วงนั้นกับณอายุช่วงนี้มุมมองมันไม่เหมือนกันเมื่อมุมมองไม่เหมือนกันโอกาสที่จะผิดพลาดมันมีเกิดขึ้นได้และโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเวลานี้มันมีหน้าไพ่ขึ้นมาบอกเพราะฉะนั้นแล้วอย่าได้วิตกกังวลเกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตคุณไอเดียดีๆของคุณจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นมาได้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมาได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะคะจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้การงานการเงินเงินคุณน่าจะหมดไปกับครอบครัวซะเยอะแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่บางท่านได้ไปเริ่มต้นในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้นะคะอะไรก็ตามที่มันเติมสุขให้ครอบครัวของคุณน่ะ มันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือแม้แต่คนที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานแล้วทำที่บ้านทำกับครอบครัวนะคะโอกาสประสบความสำเร็จจะเป็นไปได้ดีนะคะมีไพ่ไนท์เหรียญมีไพ่คิงเหรียญขึ้นมาในเงินเต็มไม้เต็มมือแน่นอนขอแค่คุณหลุดพ้นมาจากการที่ตัวเอง วิตกกังวลว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่ามันจะเป็นไปได้ด้วยดีไหม มันจะโอเคไหม อย่างเงี้ยค่ะถ้าหลุดออกจากความคิดแบบนี้ออกมาได้คุณมีโอกาสที่จะได้พบอะไรใหม่ๆงานดีขึ้นเงินดีขึ้นโอกาสประสบความสำเร็จมันมีนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว พี่มองว่าคุณน่าจะต้องไปเคลียร์พลังงานที่มันเป็นไพ่5ถ้วยกับไพ่2ดาบและเป็นไพ่9ดาบตรงนี้ทิ้งซะอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปคุณเริ่มต้นใหม่แล้วนะอะไรที่มันจบไปแล้วก็คือจบไปนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะคะไม่ต้องคิดวิตกกังวลอะไรมากมายนะคะอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสผ่านมาแล้วมันก็มีโอกาสผ่านไปได้เช่นกันนะคะ เหมือนว่าอย่ากลัวการประสบความสำเร็จนะ อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่อย่ากลัวอะไรที่ ที่มันยังมาไม่ถึงก่อนจะลงมือทำ ถ้ามันลงมือทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าโอเคเราได้ลงมือทำและทำดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าคุณไม่ให้โอกาสตัวเองในการลงมือทำเลยอะ เราก็จะไม่รู้เลยนะ ว่ามันมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ ระวังภาวะการนอนไม่หลับแล้วเครียดจนมากเกินไป วิตกกังวลกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว ด้วยนะคะ โอกาสประสบความสำเร็จมันมี ขอแค่คุณกล้านะจ๊ะ การงานการเงินยังคงเป็นไปได้ นะ ขอแค่คุณเปิดใจนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สรุปดวงความรักการงานการเงินของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ